วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นทรงศีลเมื่อสมเด็จพระราชคณะถวายศีลจบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดารักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ จากนั้นพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล แล้วพระสงฆ์ยี่สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลทักษิณานุปทานและการพระราชพิธีฉัตรมงคลรวมสามวันโดยวันแรกตรงกับวันที่สองพฤษภาคมเป็นงานพระราชกุศลทักษิณานุปทานณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระบรมราชบุพการี วันที่สามพฤษภาคมเป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคลและวันที่สี่พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาด้วย